เกือบโดนแล้วไอ้เหี้ย
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
ดู โอ้โห ต้องยิงอ่ะ โอ้โห โอ้โห โหดูดิ
มันอย่างนั้นแหละ
โอ้โห
แบบว่าคนอื่นเขาหลับกัน
ไม่แม่งเดี๋ยวต้องเจอรีมาดริดวันพุธอีก
ไม่กิน
ยูฟ่า
เขาก็ไม่กิน
โอ้ตอนนี้ให้ลงไม่สวยหน่อยซ้ายเลย สวยแล้วเรียบร้อย โถยิงเนี่ย
โอ้ยยิงเอาอะไร
โอ้
เลนตา แสงเข้าตา
อืม
โอ้ยสีก็ทันสมัย
คลิปเขาดูนะ ถ่าย Happy Birthday